สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า อันนี้ไม่ใช่แม่ขวัญนี่ลีโอครับ เดี๋ยวมาทำลูกชิ้นกันค่ะ แม่ขวัญใช้ หมูกับเนื้อบดผสมกันจ้ะ นี่ไขมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สองโลค่ะ ใส่เกลือโรยๆๆๆไปจ้ะ เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ พริกไทยขาวประมาณสองช้อนโต๊ะ พริกไทยดำพริกไทยดำอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่ผงฟูค่ะ ประมาณ อ่าช้อนหนึ่งช้อนกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ หนึ่งจุดห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็ชูรสเล็กน้อย แล้วก็รสดีค่ะ รสดีก็สองช้อนโต๊ะ ไข่ไก่สี่ฟองนะคะ ไข่ไก่เบอร์กลางๆ นี่แล้วก็คลุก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 เลย คลุกน่าจะแบบนานมากจนเหนียวจ้ะ คลุกจนเหนียว มีพักไว้นิดหน่อย ก็คลุกไปเรื่อยๆจ้าให้มันเข้าเนื้อ คลุกเสร็จแล้วก็ชิมก็ได้นะจ๊ะ ชิมเลย ชิมว่ารสชาติมันโอเคไหม มันถูกปากหรือเปล่า ความ แต่ทำมันออกเค็มนิดๆก็ได้จ้ะ เวลาเราไปต้มนี่มันก็จะได้แซ่บ แต่ว่าเวลาเวลาไปย่างนี่ก็สุดยอด นี่แล้วก็มาปั้นค่ะ ได้ที่แล้ว เรานั่นได้ที่แล้วเราก็มาปั้นค่ะ ปั้นให้ลอดหว่างนิ้วโป้กับนิ้วชี้นี่ค่ะ ให้มันออกมาเป็น ลูกๆอย่างนี้ก็ช้อนตักจ้ะ ช้อนเราก็จะจุ่มน้ำเปล่าเรื่อยๆนะจ๊ะ เพราะมันจะได้ไม่ติด มันจะได้ไม่ติดช้อน ค่ะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นไหม จุ่มน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ ช้อน จะได้ไม่ติดช้อนจ้ะ เนื้อจะได้ไม่ติดช้อน ทำง่ายค่ะ สูตรนี้ง่ายมากเลย แทบไม่ต้องรอ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยจ้ะ อร่อยง่ายๆ สไตล์แม่ขวัญเลยจ้า ขอบอก พอเราลงน้ำเดือดค่ะ เดือดก็น้ำร้อนๆ แต่ไม่ได้เดือดมากจนปุดปุดปุดนะจ๊ะ ร้อนพอประมาณ ร้อนแบบ ร้อนสุดอยู่ แต่ว่าก็ไม่ให้เดือดปุดปุดมากจ้ะ นี่ก็ต้มให้สุกหน่อยนึงจ้ะ เพราะมันลอยขึ้นมาแล้วบางทีข้างในมันยังไม่สุกนะคะ เราก็รออีกหน่อยนึง แล้วก็ตักใส่น้ำเย็น น้ำเย็นนี่ลอยน้ำแข็งก็ได้ค่ะ มีน้ำแข็งก็ได้ แต่อยู่นี่หาน้ำแข็งยากก็เปิดน้ำเย็นๆใส่เลยค่ะ เปิดน้ำเย็นๆใส่เลยนะ แล้วก็ แช่น้ำเย็นไว้ต่อไปแล้วเราก็มาปั้นต่อจ้ะ ปั้นต่อไปครับ ลูกเล็กลูกใหญ่นี่เลือกเอานะจ๊ะ ตาม ตามชอบ ค่ะ ลูกเล็กลูกใหญ่นี่ก็ปั้นตามชอบเลยค่ะ เห็นไหม อันนี้แม่ขวัญทำประมาณสองโลจ้ะ คือจะเป็นเนื้อหมูผสมเนื้อวัวนะจ๊ะ แล้วก็มัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตักขึ้นจากน้ำเย็นจ้า แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนน้ำเย็นใหม่ แล้วก็มาตักขึ้นอีกรอบจ้ะ เห็นไหม ลูกเล็กลูกใหญ่นี่กำหนดได้ตามเราชอบเลยนะคะ นี่ก็เปิดน้ำเย็นใส่ค่ะ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งก็ เราก็มาลงนี่ต่อไป แม่ขวัญว่าสูตรนี้ง่ายค่ะ สูตรง่ายๆสไตล์แม่ขวัญเลย ทำออกมาแล้วก็อร่อยค่ะ โอเคเลย โอเคเลย ลองทำกันดูจ้ะ ที่โถโถน้ำเย็นนี่ก็จะเห็นไหมเริ่มเป็นไข่เกาะแล้วค่ะ เพราะว่าจะแบบน้ำเย็นอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วนี่ก็มาชิมดูค่ะ มาทอดบะแมน เป็นลูกชิ้นย่างจ้ะ แม่ขวัญย่างกระทะค่ะ ลูกชิ้นย่างกระทะ ถ้าย่างนี่รสชาติเขาก็จะ คือไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงมาก ย่างนี่จะรสแบบเหมือนที่เราทำเลย แต่ถ้าเราเอาไปต้มไปใส่อะไรเนี่ย รสเขาจะจืดลงหน่อยนึงจ้ะ ก็เลือกเอา เพราะว่าตอนเราผสมเนื้อเนี่ยเราก็ชิมดูเลยได้ จริง สูตรแม่ขวัญนี่ สูตรไม่ซ้ำจำไม่ค่อยได้จ้ะ ก็ชิมรสเอา นี่ มีลูกน้องนั่งหน้าตะล่อนรอเลยค่ะ ก็ทำน้ำจิ้มอร่อยมาก ตอนทำน้ำจิ้มไม่แน่ใจว่าทำคลิปไว้หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้นะจ๊ะ น้ำจิ้มสูตรมะขามเปียกจ้ะ อร่อยมาก อร่อยครับลูกชิ้นย่างของเรา ชุดชุดขออภัยค่ะกินทั้งกระทะ อันนี้ที่เหลือก็มาใส่ถุงนะคะ กัดจัดการใส่ถุง เก็บไว้กินนานๆจ้ะ ของบ้านนี้ ทำทีก็ทำประมาณนี้จ้ะ จะได้เก็บไว้กินนานๆ ส่วนมากก็จริงๆไปแจกสาวๆหมดจ้ะ แจกเพื่อนๆมั่ง แจกสาวๆมั่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่รับ